สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้ก็มาอยู่ที่อู่ส.สุนทรนะครับ
ครับผมสอสุนทรไรมาศ
อ๋อนี่ครับ อันนี้พี่เจ้าของร้านเลย
ขาย ใช่ครับผมชื่อวุฒิครับ
พี่สุนทรใช่ไหม
ครับผมชื่อสุนทรครับชื่อเล่นชื่อวุฒิครับ
ชื่อพี่วุฒิ
ใช่ใช่ใช่
พี่วุฒิ
ของผมจะตัดเลเซอร์
เดี๋ยวขอที่อยู่ร้านก่อนพี่ไอ
ตัดพับ อยู่ฝีแยกลำปลายมาศ
ร้านส.สุนทรรับทำอะไรบ้างนะครับตรงนี้
สุนทร รับตัดพับ
ตัดพับ
เหล็กต่อรถพ่วงต่อรถเทรลเลอร์ต่อรถดัม ทำรถมือสอง
โอ้เนี่ย ต่อดัมต่อเทเลอร์เนาะ
ต่อเทรลเลอร์ต่อพ่วง
แล้วก็ดัดพับ
แผงข้างสมมติเกี่ยวรถ10 ล้อต่อรถได้หมดแผงโครงแผงข้าง
ต่อรถ
อะไรมีครบทุกชิ้นบางโครงบางโคน มีครบหมดเลย
ส. สุนทร ลำปลายมาศครับอยู่ในตัวอำเภอลำปลายมาศเลยโลตัสก็อยู่ฝั่งนี้ครับ อยู่ถนนเส้นนี้จะวิ่งไปบุรีรัมย์นะ อยู่เส้นนี้เลย โอเคคลิปนี้ก็จะพา มาเยี่ยมชมอู่ส.สุนทรนะครับว่า ทำอะไรบ้าง อันนี้ก็รับทำใช่ไหมพี่ตัวนี้
ใช่ครับ อันนี้เรา ทำไปแห่เทียนพรรษาครับใส่เทียน
อ๋อ
ครับทำบริจาควัด
เนี่ยตัดได้สวย
ตัดเลเซอร์
อ๋อตัดเลเซอร์นี่ครับ
ใช่ใช่
อันนี้ก็รับ
ทำหมดรับตัดเลเซอร์มา
ทำรับตัดเลเซอร์ด้วย
ป้ายร้านใครอยากตัดเหล็ก ทำได้หมดเลย
อันนี้ก็จะเป็นส่วน
ครับ
ตัดดัดพับ ม้วนได้ไหมครับม้วนกลมอะไรเงี้ย
อ๋อตอนนี้เรา ยังไม่ม้วนไม่ได้
ยังไม่ได้ม้วนเนาะ
ยังไม่ได้ม้วน อันนี้ลูกค้ามาเราเอาบางโคน
มาโคลน
รถพ่วง
อันนี้มีเหล็กให้บริการเลยใช่ไหมครับ
เรียบร้อยเลยครับมาจบ
แผ่นเหล็กอยู่นี่เลย เลสก็มี
เลทก็มี
เหล็กแผ่นเลสแผ่น
ครับ
นี่ครับเครื่อง ตัดพับ ตัดดัดพับ
แต่เขาเลย อันนี้กระบอกโชคอัพดัมเห็นนะรถดัมเราจะได้ที่นี่ผลิตเองส่งทุกที่
อ๋อ อันนี้เนาะ เขาเรียกอะไรนะตัวนี้
กระบอกโชคอัพดัม
กระบอกโชคตัวที่มันดึงปากนกแก้วใช่ไหม
ใช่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 
อันนี้ทำไปส่งเลยครับหรือว่ายังไง
ส่งทุกอู่
ถ้ามาซื้ออยู่นี่ได้ไหมครับ
ได้เลยครับได้เลยครับราคาโรงงานราคาโรงงาน
เป็นอะไรพวกรถดำเนาะ
ใช่ครับ
เป็นโชค ดำครับ โอ้โห
เอาน้ำมาหน่อยนะ
ก็คล้ายๆโรงกลึงเนาะพี่
ใช่
ใช่ไหม
เครื่องปั๊ม
มีเครื่องกลึงอะไรด้วยไหม
มีหมดครับ
โอ้มี
มีอีกโรงหนึ่ง
ครับก็คือ อยากได้พวกอะไรก็มาสั่งทำได้ นี่ครับ ฝั่งนี้ก็เป็น อู่เนาะเป็นอู่ต่อเลย
ใช่
นี่ครับ
กระบะเก่า มือสองมา turn ได้
ยังไงพี่
ใครมีกระบะเก่าอยากได้กระบะใหม่เอาของเก่ามา turn
อ๋อกระบะอะไรก็ได้ใช่ไหม
มาเลย
กระบะดำ
รับ turn กระบะดำกระบะพื้นเรียบ
กระบะ ช่วงยาวอะไรอย่างงี้
มาหมดมีหมดเรารับ turn หมด
รับ turn
ใช่ อย่างเงี้ยรับ turn หมดเลย
มา turn เอาของใหม่อย่างงี้เหรอ
ใช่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 
อันนี้ขึ้นใหม่
ขึ้นใหม่อันนี้ขึ้นเฉพาะแผงข้าง
อ๋อรับบิวด้วยนะพี่
ครับผม
บิวได้ทุกอย่างเลย
ทุกอย่างเลย
จะทำฝาข้างใหม่ทำท้ายใหม่ก็รับ
ใช่ เราทำเองหมดเลย
หรือว่าจะให้ขึ้นใหม่ก็ได้
ใช่ขึ้นใหม่เลยก็ได้ อันนั้นขึ้นใหม่เสร็จแล้วอยู่นู่นรถมาจากประจวบคีรีขันธ์
โอ้มาไกล ทำสีด้วยไหมครับอยู่นี่
ทำสี อู่ข้างในทำสีครับมีที่ทำสีต่างหาก
อ๋อ นี่ครับต่อรถ พ่วงเทรลเลอร์รถดำก็ได้
ใช่เดี๋ยวค่อยไปดูพ่วงนี่เราขึ้นพ่วงอยู่
ครับผม มาที่นี่คือได้ครบเลยจบเลย
มาครบเลยครับ
ครับแต่รถมาอย่างเดียวก็
นี่
สั่งได้เลยครับ
ขึ้นกระบะใหม่ ชุดดำเดิม
อ๋อคันนี้ที่ว่ามาจากประจวบ
คันนี้มาจากประจวบ
แต่ก่อนมันเป็นรถอะไรมาครับ
รถดำเหมือนกันแต่เขาเป็นแผงข้างมิเนียม
อ๋อ
เขาไม่อยากได้เขาอยากได้แบบกระบะเหล็กแบบนี้
แล้วเขาได้เอากระบะมา turn ไหม
กระบะไม่ turn เขาเก็บไว้อันนี้ลูกค้ามาจากเพชรบูรณ์
เขาเอามาแต่รถใช่ไหมครับ
ใช่อันนี้มาจากเพชรบูรณ์มาจากเพชรบูรณ์
หัวคัสซีมา อันนี้มาจากเพชรบูรณ์คันนี้มาทำอะไรครับ
เปลี่ยนกระบะเอากระบะขายกระบะเก่าผมแล้วก็เอากระบะลูกใหม่ไป
ขายลูกนี้ใช่ไหมพี่เดี๋ยวขอดูหน่อย
ใช่ใช่ใช่
เขาจะยกอันนี้ลง
ใช่
อันนี้รับซื้อยังไงครับ
ก็แล้วแต่ลูกค้า turn มาแล้วก็ turn หมด
อ๋อ
แลกเปลี่ยนกันมาคุยกัน
นี่ครับ อันนี้มันเป็นยังไงถึงว่าเขาถึงเปลี่ยนครับ
ลูกค้าวิ่งหลังถนนน้ำหนักมันเยอะ
น้ำหนักเยอะ
ใช่อยากได้เบาลูกค้าต้องไปวิ่งเกษตร
อ๋ออันนี้มันก็เบาไม่ใช่เหรอพี่
หนักครับ
หนักเหรอนี่มันเป็นมิเนียมใช่เหรอ
13 ตัน แต่ว่าโครงสร้างมันหนักไง
อ๋อ
ครับผม
แล้วก็จะยกอันนี้ลง
ครับ
ทำประกอบขึ้นใหม่เนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้โห คันนี้มาแต่หัวคัสซีหรือเปล่าครับ
มา
ใช่ไหม
หัวแล้วก็มีชุดดำมา
คันนี้เขาให้ทำสีให้ไหมครับ
ทำสีด้วยครับกำลังเพิ่งเสร็จวันนี้เดี๋ยวไปทำเข้าไปทำสี
ทำสีด้วย โอ้วันนี้ฝาข้างทึบเลยเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
เขาไม่เปิดเลย
เขาไปเปิด
ปิดทึบเลย สวยนะ เนี่ยครับเชื่อมปิดเลยครับ
ครับ
เขาไปคนอะไรพี่ตัวนี้
วิ่งยางมะตอย
อ๋อ
วิ่งแอสฟาน
อันแบบนี้แหละครับที่ว่ารับ
นี่ต้องเทิร์น
เทิร์นเนาะ นี่ครับรับทุกอย่างเลยรับ
ใช่อันนี้ก็ขาย
ทุกชนิด แล้วก็ขายด้วย
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยที่ถอดนี่คือเขามา turn เนาะ
ขาย ใช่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 
แล้วก็ขายด้วยครับเป็นมือสอง
ใช่เป็นมือสองครับ
นี่ครับ
เป็นกระบะมือสอง
กระบะ สนใจครับก็ ติดต่อสอบถามได้ครับ
กระบะดีๆอยู่เลย
และอย่างคันนี้ที่เขาเอามา turn เนี่ย
เขาอยากได้แผงข้าง
เขาเปลี่ยน อ๋อ
แผงข้างเหล็ก
แผงข้างเหล็ก
นี่เวลาเขารัดอิฐบล็อกแล้วมันเป็นแผงข้างไม้ไงมันอ่อน
อ๋อนี่เป็นไม้เนาะ
ใช่ใช่
แต่ว่าเขาเอายาวเท่าเดิมไหม
เท่าเดิม
เท่าเดิม
แต่ว่าเขา ต้องการแบบว่ารัดของให้มันแข็งแรงไง
อันนี้มันเป็นไม้เนาะ
ครับ
ตัวนี้ไม่ได้ใช้เขาเอามา turn ได้เลย
ครับ
ก็ ประหยัดเนาะประหยัดขึ้นหน่อย
ครับ
อันนี้เขาเอามาทำอะไรหรือว่า
เพิ่มเพลา
เพิ่มเพลา
จาก2เพลากลายเป็น3เพลา
สองแต่ก่อนมันเป็น
สองแปดแปดล้อ
8เนาะ
ใช่ใช่ใช่
แบบนี้ก็รับทำ
รับทำ
นี่ครับเพิ่มเพลา อันเดิมตัวไหนพี่หน้าหรือหลัง
อันเดิม หลัง
หลังนู่น
ใช่
ก็เพิ่มตัวหน้าอย่างนี้
ใช่ครับ
อันนี้ของเขาซื้อมาเองหรือว่า
ผมจัดการให้หมดเลย
ให้ที่ร้านอ๋อ ที่ร้านจัดหาให้เลยครับ
ครับ
แล้วพวกสายอะไรเงี้ยพี่มันคืออะไร
สายลงสายลมเนี่ยนะครับ
อ๋อนี่นะเป็นเบรกเหรอใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้แบบนี้ก็รับครับ อยากได้แบบไหนก็ จัดได้หมดครับ ที่ต่อรถได้ทุกชนิดเลย คันนี้ทำอะไร
อันนี้ ลูกค้ามาเดินระบบลากจูง
อ๋อแต่ก่อนมันไม่มีมาใช่ไหม
ไม่มีไม่มีเดินระบบใหม่ๆ
ก็มาติดตั้งอยู่นี่
ใช่ใช่ อันนี้ทำลูกสามเพลา
โอ้ เป็นลูกพ่วงเนาะ
ครับ
โอ้นี่ครับขึ้นอย่างนี้เลยนะ
ครับ
ขึ้นใหม่เลยครับ โอ้โห
อันนี้เราหงายอยู่ยังไม่ได้คว่ำ
อ๋อ ครับเข้าใจแล้ว ไอ้ตัวนี้มันจะหมุนได้ นี่ครับต่อลูกพ่วงครับ อันนี้นะครับอู่ส.สุนทรลำปลายมาศ พี่แล้วข้างหน้าสองคันนี่แหละครับ
อ๋อเนี่ยรอต่อครับ ขึ้นกระบะ
เป็นรถลูกค้าใช่ไหม
รถลูกค้าครับรถลูกค้าครับ
เดี๋ยวนี้มีได้ทำรถขายด้วยไหมครับ
ก็มีครับมี
แบบคือว่าประกอบแบบเป็นคันขายเงี้ยหกล้อดั้มอะไรเงี้ย
ก็ผมไม่ได้ทำ
อ๋อ ก็คือรับแต่รถลูกค้ามา
ใช่ครับใช่ครับ
ประมาณนี้นะครับอู่ส.สุนทร ลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ก็ สนใจยังไงก็ติดต่อสอบถามนะครับตามเบอร์นี้เลย
ครับ
โอเคขอบคุณพี่สุนทรครับวันนี้พี่วุฒิเนาะ
ครับ ขอบคุณครับ พี่วุฒิครับพี่วุฒิครับพี่วุฒิครับ
โอเค นี่ครับ ติดต่อพี่วุฒิโดยตรงเลยครับตามเบอร์นี้เลย
ครับ
ทีนี้ก็ประมาณนี้ครับได้พาชม นะครับทั่วร้านแล้วเดี๋ยวลาไปก่อนนะครับพี่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ